มาดูการแถลงผลการจัดการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ กระทรวงศึกษาธิการโดยศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะแถลงใหญ่ค่ะ เรื่องของการขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมมอบเงินช่วยเหลือเยียวยา สิบหก สิบหกจุดหก ล้านนะคะ และพร้อมจัดงานมหกรรมส่งเสริมการใช้ภาษาค่ะ บรรยากาศที่ห้องน้ำพราวโรงแรม ซี เอส ปัตตานี อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะ กระทรวงศึกษาธิการโดยศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ จัดงานแถลงผลการจัดการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมพิธีมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และมหกรรมส่งเสริมการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานการศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกันอย่างคับคั่งค่ะสำหรับพิธีเปิดนะคะได้รับเกียรติจากนายชูศิลป์วรเดชผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดงานพร้อมย้ำว่าการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่เพียงเป็นเรื่องการเรียนรู้แต่คือหัวใจสำคัญในการสร้างอนาคตที่มั่นคงและสันติสุข
นี่เองก็ได้เห็นภาพของการยกระดับโดยเฉพาะเรื่องของภาษาสื่อสารซึ่งถือเป็นจุดอ่อนของ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้หากได้ยกระดับเรื่องการใช้ภาษาไทยก็จะเป็นจะส่งผลให้คุณภาพการศึกษาในภาพรวมไม่ว่าจะเป็น โอ เน็ต อาร์ ที เอ็น ที หรือ พิซซ่าก็จะยกระดับให้สูงขึ้นเพื่อที่จะได้ให้คุณภาพในภาพรวมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานทั้งในกระทรวงศึกษาธิการและนอกกระทรวง ได้ช่วยการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาได้เห็นถึงความเป็นเอกภาพได้เห็นถึงความสำคัญของการ ศึกษาซึ่งจะทำให้ มิติทางด้านเศรษฐกิจมิติทางด้านสังคมสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลท่านนายกอนุทิน จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
ด้านนายนิกรเส้งเถียนผู้อำนวยการศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้กล่าวว่าสคจชตขับเคลื่อนภารกิจสำคัญ ห้า ด้านภายใต้แผนปฏิบัติการการศึกษาแบบร่วมมือและบูรณาการ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ได้แก่การสร้างโอกาสทางการศึกษา การยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ การสนับสนุนสังคมพหุวัฒนธรรม การพัฒนากำลังคน และการบริหารจัดการแบบบูรณาการเพื่อสร้างการศึกษาอย่างยั่งยืนในพื้นที่
งานการศึกษาทุกหน่วยได้ร่วมกันนำผลงานที่ได้ขับเคลื่อนงานตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำมาประมวลในกิจกรรมในวันนี้ ซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างดี วันนี้ผลผลิตที่เราได้ร่วมกันดำเนินการได้ถูกนำมาแถลง ได้ถูกนำมาแสดงให้กับผู้ที่มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาได้ร่วมแลกเปลี่ยนรับข้อมูลและเผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับทราบถึงแนวทางการจัดการศึกษาเพื่อลูกหลานของเราในวันข้างหน้า จุดเน้นสำคัญที่เราจะยังคงดำเนินการคือการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าถึงการศึกษาอย่างมีคุณภาพอย่างดีที่สุด และเราจะร่วมกันยกระดับคุณภาพการศึกษาเพื่อให้ลูกหลานของเราได้เป็นผู้ที่สามารถที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงในวิถีโลกยุคใหม่ แต่อย่างไรก็ตามเราก็จะต้องจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับบริบททางสังคมพื้นที่พหุวัฒนธรรมของจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อนำไปสู่การสร้างงานสร้างอาชีพนำไปสู่การมีรายได้แก้ปัญหาเศรษฐกิจเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีความเข้มแข็งอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนี่คือสิ่งที่เราคาดหวัง
ค่ะในโอกาสนี้นะคะได้มีพิธีมอบเงินเยียวยาแก่ครอบครัวครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบจำนวน หก ราย สิบเก้า คน รวมกว่า สิบหกจุดหก ล้านบาท ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันได้มอบเงินเยียวยาแล้วกว่า สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท ครอบคลุมผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ราย พร้อมกันนี้ค่ะยังได้เปิดงานมหกรรมส่งเสริมการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารนำเสนอผลงานจากศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารทั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ศูนย์ และโรงเรียนต้นแบบ สิบเอ็ด แห่ง รวมถึงการแสดงความสามารถของนักเรียนในด้านภาษาและวัฒนธรรม สะท้อนพลังความร่วมมือจากภาครัฐ เอกชน ศาสนาและชุมชน ที่มุ่งค่ะ ในเรื่องของการยกระดับการศึกษาในพื้นที่ การจัดงานครั้งนี้เป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วน ในการจัดการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะการศึกษาคือรากฐานแห่งความมั่นคงในอนาคต ทุกนโยบายที่ขับเคลื่อนคือพลังความร่วมมือในการสร้างพื้นที่แห่งโอกาส และปลุกพลังเยาวชนให้ก้าวเดินบนเส้นทางแห่งการเรียนรู้ เพราะการพัฒนาเด็กคือการพัฒนาชายแดนใต้ และการลงทุนทางการศึกษา คือการวางรากฐานสร้างสันติสุขที่ยั่งยืนต่อไป